แม่หิวข้าวข้าวอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ในครัวไงลูกหุงเองได้เลยหม้อหุงข้าวแม่เพิ่งซื้อมาใหม่หุงเลย
โอ้ยขี้เกียจหุงอ่ะแม่มันหุงยาก <gasps> โอ้หม้อหุงข้าวอันใหม่
พบกับนวัตกรรมใหม่ หม้อหุงข้าวอัจฉริยะ zenra เบื่อไหมที่ต้องคอยซาวข้าวล้างข้าวก่อนนำมาหุง ไหนจะต้องกะปริมาณน้ำอีก แต่คุณจะไม่ต้องทำอีกต่อไป ไม่ต้องซาวน้ำเองเพราะเราจะซาวให้ ไม่ต้องคิดมานั่งคำนวณการใส่ปริมาณน้ำหม้อหุงข้าว zenra ทั้งระบบซาวข้าวและปล่อยน้ำเอง เติมน้ำหุงข้าวให้ หมดปัญหาหุงข้าวแฉะสบายใจกับผู้ที่หุงข้าวไม่เป็น zenra หม้อหุงข้าวอัจฉริยะ สั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน ระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติ หม้อหุงข้าว zenra
เขาบอกว่าหม้อหุงข้าวอันนี้คือใช้งานง่ายมาก แค่คลิกเดียวใส่ข้าวลงไปข้าวก็สามารถสุกให้เรากินได้เลย หูแล้วเขาก็ยังมีแอปพลิเคชันที่สามารถสั่งงานเครื่องหม้อหุงข้าวได้โดยตรงเลยด้วย
ช่างเธอคนงาม ขอปล่อยตามวาสนา ที่ไม่มีปริญญา
โอ้โหเลิศสุดๆ